กลับสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเพื่อสุขสุขคนนะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่สองบ้าวลาวคนอินดีพี่น้องเอาสบายดีแซปปานแซปปานปัก่อนปะว่างก่อนว่างกอนสบายดีก่อนสบายดีก่อนว่างกอนว่างกอนเอาสบายดีก่อนมาแล้วเอาหมื่นได้ไหมหมื่นได้เลเอาสบายดีก่อนสบายดีก่อนเหมือนสบายดีเอา อาสบายดีก่อนอาสบายดีพ่อแม่พี่น้องไมอนี่สซ่ปันสิมาเห็ดยังนอดอีกมาถูเมื่อนนีพี่น้องไมอนี่แขกมาเพื่อนมาซุกนะพี่น้องก็คือไอจยนั่นเองนะพี่น้องไอจัยแต่ไอค้าสีน้องพี่น้องสองคนเพิ่นมาเพิ่นมาละกันเอากะเตรียมเพื่อนเตรียมบ้านนอดให้เพิ่นนอดนะพี่น้องเตรียมทีนอด เพราะว่าแขกมาเพื่อนกันเลยสุภาพกันมัตูเพื่อนกันจีเม่จนบาสุกจะเอาเตียงตัวนี้ออกเนาะพี่น้องเพราะว่าอ่าอใจเป็นสีนอนจนีนี่เนาะเอาจิปปูเป็นพื้นเอาเอาเตียงตัวนี้ออกหายใจข้างคาสีสุบบิดกันเนาะบ่นนะบมีหอ้องแอร์พี่น้องเพื่อนมาซุกบ่มีห้องแอร์เด้ <c oughs> อเห้เป็นนอนพืน้นเอาแล้วก็เปิดพัดลมเนาะพี่น้องเป็นเพื่อนอันอนี้เ<า>มื่อนี้ จิพาเพื่นเที่ยวพี่น้องพาเพื่นทัวเนาะให้ทัวบ้านทั้งหลังเลยนี่วิวบรรยากาศทั้งหลังเป็นวิวภูเขาเ้อเป็นภูเขาเป็นบางที่อนพี่น้องส่วนทางนั้นเป็นทงนาวันสุขสิมาเตรียมกับเมรักกับร้านสายป้านเนาะพี่น้องห้ามเตียงออกก่อนบ่แมหรือว่าห้ามาออกบ่หรือว่าห้าจะเอาไปใส่ห้ามเอาไปใส่ละ โอ้อขอให้พี่น้องขอให้อ้าวสายปานสายปานไปหามตังซอยใหญ่ไปซอยใหญ่ไปไปหามาะไรใช่ไหมแล้วสี่ปูวันนอสยูบอยแล้วพี่น้องปูวันนอสไปกวนยังติดีทำมานงานเงากระดุ อันปต้เตเตเตอ็ก,ก,น,กนเหดกลองอนนีน้อะไอีกทปูทั้งขางก็กได้แม่ปิ้งใจสิปิ้งแลว้วสลับสั่งแผลสลับสับกษ์กาไปปูบอหันเนาะ ปัดก่อนพี่น้องปัดบอนนี่ก่อนเนาะเพราะว่ากล่องเตียงมันจะฝุ่นร้ายเนาะพี่น้องฝุ่นลายปัดก่อนว่าแม่ถึงเสร็จดีเสร็จเลยเพื่อนบาซุกีบ่อนนี่มันแค่นีแต่ป้องเอียบม,มันลายเนาะพี่น้องมันก็นสีบ,บ่ิสอนปันไดเนาะเอาเปิดปองเอียะไว้เลยมันก็สีแบบอากาศเย็นแตกาเพื่อนบาซุกมันด้ป่า ตกแก็บแตกนี่ตกอันนี้ตกเก็บทุพท์แตกพี่น้องว่าว่าเฮือน่าซุกเด็ดตีฝาเนาะพี่น้องตีฝามันกระเลยสีบ่หอนจากสร้างกระซีปไปไนแต่กระได้มุ่งกระเบือกเนาะมาซุกดีโนเวตใหม่วันปีกายนี่เนาะพี่น้องนี่โนเวตใหม่ สไซปานเฮ็เงี้ยกันไซปันแม่เอาเสื้อเสื้อใหญ่เนาะมาให้เนาะเดี๋ยวพี่น้องเวลาแขกมามาสุกกับแม่กะจีอันนี้อีแม่เราก็จะเอาเสื้อแถวนี้เดี๋ยวมาปูเนาะเสื้อที่เตรียมไว้โอ้ร้านขอดชิมัเดือดจ้ะเอาไว้เอาไว้เอาเอาไปเลยคแม่เอาไปเลยคมันจังไหนจังใครเป็นวะร้านขอดนี่พี่น้องนี่แหละพี่น้องเสื้อมอนเนาะกะจีมีประมาณนี้กันแขกมาไลยกับพ่พ่อกัน ไกลมาเพาะได้เนาะแนะมนะ่เนาะมันหลายเนาะนี่พี่น้องพี่ผ้าโฮมมีเสื้ออแม่ยัดไว้แต่ต้าวตะกี้เนาะปลูกต้นยิ่วไหววิบามินบอดดี้แม่มินอ,อ,อ,อาบบอดดี้นเนาะวิบามินอาบบอฟ้าโฮมเขาเนี่ยไม่แข็งผลตุกเพ<อ>ราะว่ามันเป็นทำประเด็จโตะ๊ตะไว<ป> ใส่างหอมย่งหอมในปั๊บขาหนุ่มมีสีม่หอมบอจัดโดนบังมินมาจัดมินกุดเดอได้เยอะน้อยหนึ่งอาแนวมันมันปกคืออันนี้ได้พี่น้องเราฝากใบโดนเนาะแล้วก็เอาไม้แขกใส่เอาไม้แขกอันนี้ใส่ตอนนี้เขาก็เตรียมเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องบนนอนเรา อนอนสีนอนสำหรับสองคนเนาะหายใจครับ<ม>ไอ้คำสีนอนอยู่นี่นะพี่นอ้องสะนอนน้ำกันนะพะผมคนละพื้นกับมอนสองสามหน่วยสีหน่วยมอนเอิดบระหยากแล้วเนาะพี่นอ้องเนี๋ยประทุกสีไปเอินเพิ่นเอาเครื่องขึ้นมาก,ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอิดหายใจกับไอ้คำสีขึ้นมาก,ก่อน เด็กพี่น้องหลังจากพวกไอ้ใจไอ้ค้ามซีมาเพิ่อนกับป้าคล้องเหมกกะล่างเนาะพี่น้องวันท่านได้มีบอลเมียนสบายดีไอ้ใจไอ้ใจแชนแนลเนาะพี่น้องเพิ่อนมายามบาซุกมือนี้แม่บาซุกกับแม่กับปูไปนอนถากับไอ้ค้ามซีเนาะมาสองคนเพิ่อนวุ้ยบนนอนมาเอตี้ข้นไปเตรียมมานอนไหวปะขืนเอาคล้องไปอาคล้องไปไหวนั่นเหรอยืนน้ำกันจักซีหามื่อันนี้ สบายสบายข่ายืกระเบืเอลบาอยากนะบ้านคอยบุ้ดเข่าดอกไอ้คำศรีอาขึ้นจะคล้องเจ้านะไปเพื่อนคอยว่ามีแอร์ได้ายใจไปไปใจขึ้นเพื่อนมาซุกขังแหลกเนาะเป็นแน่ไรนี่เป็นแนซุกไปทั้งไหน ดูปทางนนโอ้วึงกำลังลืมนะมาตอนไหนกลืมไปไม่ดิงรักแต่ก็จรจริงชียังเนผมขอเมื่อเนาะนี่แหละพี่น้องมันอนหายใจก็ไอข้างซี่นนอนอเคเต้นไปแล้วเอาเคมานอนเลือแอร์และข้างี ไม่อ่แอร์มาแอไม่แอรมาเน่ยเผยโป้นี่มันเอาใส่ไทลามาได้ยังไงใอย่เขาต้แตงไม่เ่ไม่ดีดูดีโนเวไม่ดีนเี่นเวไซเคิล่มันต่างกันมดเ่่ไซเคิลัใหม่ต่าอก่ไม่ใหม่ไ่ใหม่กันเดิมเก่ามล่ใหม่บ่ บ่มเอ้แม่พ่อผมคอยตันยุใช่ปะตัวยิ่งใหญ่ดันมุ้ยไปตุ้มด้วยเดยวนอนวิดย์อยว่าล่องมื่อไงทำสีเสื้อสั้นสัมโอ้ได้แลวนั่นปทันอาบเรบมาจะกเกรื่อน้ิยวันนี้เป็นปาร์ตไปด้วยไปดีนมาต่อไปแล้วนี่เดินเองมาได้นละเม่กี่โเนาะไม่ใ่้งไเไปเตขนาด <laughs> มาน,นอนนี่แหละพี่น้องมินาะช่วยช่วยเหตุขัด<า>กันได้ไงฝากท่องไว้ที่นี่แลวก็ฝากทางกายวันนี้น้ำมะเไอ้ใจให้เราเป็นส้ง่งทำเหียนมามส้่งสพอตได้นะี๋ยวานอนพี่น,อน,น้องม่ได้ใชอตเป็นนอนที่นี่อากาศที่เย็ยน,อนนอนตอนเย็นเ่คืนเนาะ ผมมีหอมส่วนตัวเนาะนอนห้องเต็สี่ไปสบอยได้เลกันดีอากจะห่อนหอนออาวนอนใช่เนาะันนี้เด้แอร์หองแอร์ธรรมชานะสอ้แม่เอาพลมขึ้นมาเปิดตอนนอย่น้อากาศออกนะ้นเนาอ้ตอนน้ก็เพียนยื่นนอนก็ส่วนันอุ้งกันโยงนีนแดงหันบวกกลาง เดียวนอนกอดอัพโดจิว่าจิหาหมนมากางมู้องนอนท้งดานหนุเพีเาะนักอนาเาสนเอ่มาต่วนาะ่เ้องเลยเตรียมเอาองไว้ตะกผ้ากันเปนดินาต่อได้สิผ้าบาน้อยสิผ้าคำีเปนดินาต่ออยาเปน้า่ไปอาน้ำเซน้ำมาตนแดกต่ลองเอ ลองเหนือลองเพศลองเหือแล้เนาะลองทีแพ้เลยแล้วอดมันคงหรือเก่าคุณมาไหมแค่นีต่ว่ไดโนเวทบ้านใหม่ตะกีบปะดิมีบันนอนะเหอนไัมมันโผกล้วก็เกินิดเก่าแ่บตะกี้ไอ้ค <friend> รับ่วท่านเคยมนวาจะเกิน่าตอนเพื่อนจะขาดตะกีเนาะจะขาาท่านในีเห็ดไม่นะมาจะเห็ดไม่เห็ดหม่ดอกแปลงไม่แปลงมาตอนัหนก็มาิจ้าชนะปะเล่นกันนะปิดดูแล้วปีก่อน ยังคนปีกกาอน่แขีองในใน่นอห้นนสกกปกสรนี่นะทะอันแทนี่เบินี่บ่ห้อง้านนอ้มีอันนี้พี่นอรับอดีบ่มีโลห้องนอ้มีแมงมุมได้พี่น้อยแมงมุม่มีแมงุมได้พิเศษน่ห้เาไ้มีโลนะ อันห้องนี่บอเทียนใส่ไฟก่อนนะแหมใช่แล้วไงปวดอะไรอย่างไรอะไรเปิดตังไว้หันทซิดูยูทูบขับซีบันพีนี่เอวอ้าวเป็นอ้าวเนาะเขามานี่เนาะมันเป็นน้ำมันคือกันกับผมข่อยหรือบอลวิวบ่ลน้อยนี่สบายคือกันนั่นแหละเนาะเห็นว่ามันแนบอากาศนี่ คือการโรดเนาะโ้ยคลุมันอะไรดเนี่ยะลุมันอะไรมันเป็นอย่างเอาไอ้นรดแล้วมันตกจรดแล้วมันถหลุได้นึ่งแต่วมสีมันกลมเกินเกินกันครับอันมันกลมกินกาบฟเหือดแล้วเนี่ยนะเน่เรห็นครับเป็นจุดเด่นเมน เอาไปเอาทองนี่ไปใส่น้ำได้นี่จะมาตัยโอ้เสียสี้าห่หอมีน่ออมคอยไว้เดี๋วป๊บเบองให้าใจเบิ่งกรติน่อยเคยรีวิวหรืเาอเคยอยู่ตอนจัดระเบียบได้ลยโอ้ขออนุญานเนาะหองฮอสโคฝันหองเก็มเมอร์เนาะตัวหองโอสุกมีแต่หนังซูโป้ นี่นี่ขอบริานัซื้อโป๊ะแม้วเขาได้แน่นซื้อปัฒนาตัเองนนี่ไำ้นมาอ่ใช้ไหมนี่พอรวยสอนลูกสื้อมาอ่านอยู่ไปอ่านในซ้อมนะวันได้อ่านจักสือจื้อมาคือลุงนี่เนาะคือจักีานนและแล้วกคิโยสกิขนห้าอ่านมันมีขอคิดเลยีคที่จริงกัมันเป็นเรื่องที่มันกบบนั่นแล้ยไครออยู่ เอ้ยไ่ใช่นะเป็นเป็นโมในเฟซข่อยแบบกีเฟอร์ราีอีนนะฮะผู้นี้นะขมาที่อขมาสังงเฮียนหายว่าจะเป็นหอนเนาะแล้วจือข่อยอยู่ป่ะดิยังจือยังตอบภาษา่ยิ่อนเอาว่าไปอ่านมเปติปะ่อยยังหมูหันหกลายข่อยอันนี้ปันหองเกมเมอร์นะสูนเนาะไปหากไปหาง เขาจะก oh, ินเขาแรงก่อนได้เนาะแม็คแม็คเพนก่อนยังต้องแป่ะพี่น้องอันน้ำเช่กันไปพี่น้องเอ้ยกินข้าวก็ได้กินข้าวกาสิฟ้าจงไกลแค่ไหนทั้งซีไปอันนาดินน้ำเช่เนาะพี่น้องเนาะติดตามในอีพีต่อไปพี่น้องสิทธาเพิ่งไปถ่ายเอซีเนิ่งถ่ายคลิปเนาะอันนี้สองว่าทั้งซีเนาะขอบคุณพี่น้องขอบคุณเอซีที่เข้ามาส่งคลิปพี่น้องเชื่อกันใหม่มืออื่นพี่น้องว่าสิฟ้าสินไปดินไซเนี่ยสิฟ้าเพิ่งไป เที่ยวในบ้านเนี่ยแตหาหน้ามองขึ้นใหม่ตามวิถีชีวิตของคนอ,อ,อินเดียเท่านั้นนะพี่น้องนะ <c oughs> เนาะไอเป็นมาเบิง่งไม่เหยียนหูแล้วกันนะเ,เนาะว่าเออตัวพวกทำจริงใจไหะพี่น้องนะพี่น้อง <c oughs> เจอกันทิ่หน้าเด้เราไปมา <c oughs>